สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อ่ะ อันนี้มาพามาหาแม่บัวทองอีกครั้งนะคะ อีกรอบจ้า ควานโดยควาน ปลดโซ่จะพาแม่บัวทองออกเดินนะคะ ออกเดินออกกำลังกายจ้ะ เดินออกกำลังกาย แม่บัวทองก็มีเพื่อนมาอยู่อีกเชือกนึงนะคะ ฝนก็รินน้อยๆนะคะนี่ ตกรินน้อยๆจ้ะรินน้อยๆฝนรินรินฝนตกปล่อยๆนะคะ ภาษาไทยตกปล่อยๆถ้ารินรินนี่คือภาษาอีสาน ค่ะ สเลนเดอร์สเลนเดอร์อีกแล้ว มาอยู่นี่ไม่ค่อยได้รับของไม่ค่อยมีของหวานนะคะ มีกล้วยมีกล้วยนะคะ กล้วยวันละ หวีสองวันละหวีว่าจะแต่ยานะคะ กล้วยป้อนยา อะไร เดินอีกเหรอ เดิน เดินอ้อมเอ้ย โอ้โหอ่าอันนี้ก็เดินเดินอ้อมเป็นวงกลมนะคะ อ่าเดินสามรอบสี่รอบนะคะว่าเราเดินแค่ตรงนี้นะคะ ติดไฟเนี่ย มันบ่อนุญาต โอ้นะ หาคุณนายบัวทอง ฝากเอ็นดูแม่บัวทองด้วยนะคะ แม่บัวทองมาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครบหนึ่งเดือนวันนี้นะคะ ครบหนึ่งเดือนเต็มแล้วค่ะ เรามาวันที่เก้าพฤษภานะคะวันนี้เก้ามิถุนาโอ้ สวยงามลูกหลา เอายังไงยังไง ทำไมอ่ะ ก็เหรอ อืมเดินออกกำลังกายเป็นวงกลมนะคะ ตรงนี้เป็นที่ขึ้นลงรถนะคะ ที่ขึ้นรถลงรถของโรงพยาบาลแห่งนี้จ้ะ อืมคุณนายบัวทอง อยากกลับบ้านหรือยังเนาะ ควานอยากกลับบ้านหรือยังควาน <laughs> อันนี้เป็นการเดินออกกำลังกายของแม่บัวทองนะคะ แม่บัวทองการเดินออกกำลังกายตอนเย็นณโรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ครั้งที่แล้ว เราเดินพาไปเดินทางป่าเข้าป่าทางนู้นนะคะ วันนี้เดินรอบ <laughs> รอบบริเวณจ้ะเนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกลิ่นๆนะคะฝนตกปล่อยๆจ้ะ ฝนตกปล่อยๆจ้ะเราก็เลยว่าไม่ได้พาออกเดินไกลนะคะ ไม่ได้ค่ะพาเข้าป่า ถ้าพาเข้าป่านี่จะเป็นแมงหวี่เยอะนะคะฝนอย่างนี้จ้ะ อากาศอย่างนี้แมงหวี่เยอะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากเอ็นดูแม่บัวทองด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูแม่บัวทอง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นเพื่อเป็นกำลังใจจ้า อ่า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ